มาวันนี้เจมก็จะมาพูดถึง amado kane นะคะ หรือว่า อมาโดเม็ดฟูที่ทุกคนแบบได้ยินว่าอะไรคือฟูแล้วขาวก็คือตัวนี้นี่เองก็คือมันจะเป็นกล่องสีฟ้า ซึ่งนำเข้ามาจากเกาหลีนะคะ ถามว่า วันนี้ ทำไมต้องมาพูดถึง amado kane เพราะว่า amado kane ตอนนี้มียอดขายถึง 100,000 กล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อแรกเลยนะคะที่สำคัญที่ทำให้มันยอดขายถล่มทลายขนาดนี้ก็คืออย่างเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะอ๋อก็จะเป็นคลิปที่พี่เชนกับทางเกาหลีนะคะ ได้จับมือกันก็จะมีการเซ็นสัญญากันว่า amado kane ตัวนี้จะมีการันตีจากซัมซุงนะคะ ใครกินแล้วก็รับรองความปลอดภัยแบบปลอดภัยแบบสุดๆเลยนี่ก็จะเป็นภาพแบบนี้ ซึ่งเพิ่งผ่านมาเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง นี่เขาก็จะบินมาที่พารากอนเลย ใช่ นี่ก็จะอยู่ในที่กล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ซึ่งตัวนี้นะคะ ตอนที่เจมทำมาตอนแรกๆอ่ะ คนก็จะแบบว่า เอ้ย อะไรคือฟูแล้วขาว ก็จะมีแอร์โฮสเตสที่เป็น top three ของประเทศไทยเลยค่ะ ชื่อทิชา นี่ อย่างตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นซองแบบนี้ นี่ แล้วก็จะฉีกก็จะมาเป็นเม็ด เม็ดแบบนี้นะคะ หย่อนใส่น้ำ ก็รอให้มันฟูและละลายจนหมด ก็ดื่มได้เลย ซึ่งทีนี้ของประเทศไทยอะค่ะ อากาศมันร้อนมาก มันจะไม่เหมือนอากาศของเกาหลีใช่ไหมคะ อย่างประเทศไทยอะมันก็จะต้องเปลี่ยนแพ็กเกจจากที่เป็นซองแบบเมื่อกี้นะคะ มาเป็นในแป๊บนึงออกยากเป็นหลอดแบบนี้เลย เป็นหลอดสุญญากาศ ซึ่งข้างในเนี้ย มันก็จะมีแบบว่าป้องกันความชื้นได้ด้วย มาดูใกล้ๆก็ได้ ซูมมา นี่เป็นอย่างนี้ ข้างในก็จะมี 10 เม็ดนะคะ โดยที่ในเม็ดเนี้ยค่ะ จะมีปริมาณอยู่ที่ 4,100 มิลลิกรัม นี่ดู มีความเข้มข้นมากกว่ากลูต้าเม็ดแบบที่เป็นเม็ดแคปซูลทั่วไปถึง 10 เม็ดเทียบเท่ากัน ก็คือถ้าเราแบบว่ากินกลูต้าทั่วไปที่เป็นเม็ดแคปซูลอยู่นะคะ ต้องกินถึง 10 เม็ดถึงจะได้ความเข้มข้นได้เทียบเท่ากับเม็ดนี้เม็ดเดียว เราก็แค่นี้เลย แล้วก็หย่อนเข้าไป นี่ ก็รอมันฟู โอเค เดี๋ยวเรารอ ระหว่างที่เรารอนะคะ ก็ไปดูรีวิว ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ รีวิวของเจมอ่ะ ที่ตั้งแต่ขายมามีคนส่งมาเยอะมากๆเลย แต่วันนี้นะคะ เจมก็เลือกรีวิวที่เจมรู้สึกว่า ดูแล้วมันใช่แล้วก็ happy ก็โชว์เพื่อนๆแล้วกัน นี่ก็เจ้าสาวคนนี้นะคะ เขาก็มาทาน amado kane ไปประมาณเดือนนึง ซึ่งเขาก็จะขาวขึ้นขาวทันวันแต่งงาน ทุกคนก็จะแบบโอ๊ยทำไมน้องทรายนะคะชื่อน้องทรายทำไมน้องทรายขาวใสผ่องจังเลยอะไรอย่างเงี้ย จนตอนนี้น้องทรายก็มาขาย amado kane เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วต่อไปก็จะมีคนนี้นะคะเขา ผิวคล้ำมาตั้งแต่กรรมพันธุ์เลยก็ว่าได้ ในชีวิตนี้ยังไม่เคยแบบ <laughs> สัมผัสเลยว่าความขาวเป็นยังไง คนนี้ชื่อพี่เปรมนะคะ เขาทานไปแค่3 สัปดาห์เองค่ะ ก็รู้สึกว่าผิวใสขึ้น เนี่ยดูความเปลี่ยนแปลงนี่ดูถึงหน้าได้เลย เพราะว่า หน้าเราก็จะมีการตรวจเข้าเครื่องอุโมงค์แบบนี้นะคะ ดูสภาพผิวหน้าแล้วก็เม็ดสีผิวว่ามันขาวขึ้นแค่ไหนก็ได้รับผลที่น่าพึงพอใจมากๆเลย นี่ โอเค มากลับมาที่เจมแล้วกัน อย่างตัวกลูต้าเม็ดฟูแบบนี้ดีกว่าเม็ดแคปซูลยังไง ก็คือในเม็ดฟูนะคะ เราจะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ซึ่งกรดอ่อนๆเนี้ยเวลาที่เราดื่มเข้าไปอ่ะ มันจะไม่โดนน้ำกรดที่กระเพาะอาหารทำลาย มันสามารถดูดซึมได้ตั้งแต่กระพุ้งแก้มเลยค่ะ เพราะที่กระพุ้งแก้มเราจะมีเส้นเลือดใหญ่ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถดูดซึมได้เลย พอลงไปที่กระเพาะอาหารก็สามารถดูดซึมได้อีก ไปที่ลำไส้เล็กก็สามารถดูดซึมที่เหลือได้หมดเลย ก็คือค่อนข้างที่จะดูดซึมได้แบบ 100% โดยที่ไม่ถูก น้ำกรดในร่างกายทำงานนะคะ ก็นี่เลย แล้วก็รสชาติก็จะออกแบบบูบูนิดนึงอ่ะ อร่อยทานง่าย ชอบกินก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็มีโปรโมชั่นด้วย